เสียงนาฬิกาปลุกที่แผดเสียงก้องทำลายความเงียบในยามเช้าตรู่อาจเป็นสัญญาณเริ่มวันใหม่ที่สดใสสำหรับใครหลายคน แต่สำหรับชาว Gen Z จำนวนมหาศาลทั่วโลก แสงแดดที่สาดส่องเข้ามาทางหน้าต่าง ไม่ได้นำมาเพียงความอบอุ่น หากแต่มาพร้อมกับความรู้สึกหนักอึ้งที่เปลือกตา และการต่อสู้กับแรงโน้มถ่วงของเตียงนอนที่เป็นไปอย่างยากลำบาก จนกลายเป็นภาพจำที่คนต่างรุ่น มองด้วยสายตาตำหนิว่า นี่คือสัญลักษณ์ของความขี้เกียจหรือขาดวินัยที่หยั่งรากลึก แต่หากเรายอมวางอคติลง แล้วลองมองลึกลงไปภายใต้เปลือกตาที่ปิดสนิทเหล่านั้น เราจะพบกับปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาที่ซับซ้อนและน่าเห็นใจ ที่เรียกว่า Revenge Bedtime Procrastination หรือการยอมอดหลับอดนอนเพื่อแก้แค้นช่วงเวลาที่ถูกขโมยไป ในโลกทุนนิยมที่เต็มไปด้วยการแข่งขันอันบีบคั้น และตารางชีวิตที่อัดแน่นจนแทบหายใจไม่ออกในช่วงกลางวัน ตัวตนและความต้องการที่แท้จริงของพวกเขาถูกกดทับไว้ภายใต้หน้าที่ความรับผิดชอบ ด้วยเหตุนี้ช่วงเวลาหลังเที่ยงคืนที่เข็มนาฬิกาเดินผ่านวันเก่าไปแล้ว จึงกลายเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์
เพียงช่วงเวลาเดียวที่พวกเขาจะสามารถทวงคืนอำนาจในการควบคุมชีวิตกลับมาเป็นของตัวเองอย่างแท้จริง มันคือช่วงเวลาที่โลกภายนอกหยุดหมุน ไร้เสียงแจ้งเตือนจากแอปพลิเคชันทำงาน ไร้ข้อความทวงงานจากอาจารย์ และไร้ความคาดหวังจากสังคม เหลือเพียงความเงียบสงัดที่โอบกอดพวกเขาไว้ ซึ่งความเงียบนี้เองที่เป็นเชื้อเพลิงชั้นดีให้ความคิดสร้างสรรค์พุ่งพล่าน และเป็นช่วงเวลาที่จิตวิญญาณของพวกเขาได้พักผ่อนอย่างอิสระที่สุด นอกเหนือจากปัจจัยทางจิตวิทยาที่ผลักดันให้พวกเขากลายเป็นมนุษย์ค้างคาวแล้ว วิทยาศาสตร์ด้านการนอนหลับยังเผยให้เห็นความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้ว่า นาฬิกาชีวภาพ Circadian Rhythm ของคนรุ่นใหม่กำลังถูกรบกวนอย่างหนักจากเทคโนโลยี สมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตที่เปรียบเสมือนอวัยวะที่ สามสิบสาม ซึ่งติดตัวพวกเขาตลอดเวลานั้น ปลดปล่อยแสงสีฟ้า Blue Light ออกมาทำหน้าที่หลอกสมองว่าดวงอาทิตย์ยังไม่ตกดิน ส่งผลให้กระบวนการหลั่งฮอร์โมนเมลาโทนิน ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญในการเข้าสู่ห้วงนิทรา ถูกยับยั้งและเลื่อนออกไป ทำให้นาฬิกาชีวิตของพวกเขาเดินช้าลง และแตกต่างจากคนรุ่นก่อนอย่างสิ้นเชิง
เมื่อนำปัจจัยเหล่านี้มาผนวกเข้ากับพลวัตของโลกยุคใหม่ ที่วัฒนธรรมการทำงานแบบ Remote Work และความยืดหยุ่นในยุคดิจิทัล ได้เข้ามาทลายกำแพงเรื่องเวลาทำงานแบบ nine to five ลงอย่างราบคาบ เราจึงไม่อาจตัดสินได้อีกต่อไปว่า การตื่นสายคือความผิดบาป เพราะสำหรับ Gen Z แล้ว นี่ไม่ใช่การละเลยหน้าที่ แต่มันคือการปรับตัวครั้งใหญ่เพื่อความอยู่รอดในโลกใบใหม่ นิยามของเวลาที่มีประสิทธิภาพ ในพจนานุกรมของพวกเขา ไม่ได้ถูกจำกัดอยู่แค่กรอบเวลา แปด โมงเช้าถึง ห้า โมงเย็นตามขนบเดิมอีกต่อไป
แต่มันคือการออกแบบวิถีชีวิต และการเลือกใช้ช่วงเวลาที่สมองและร่างกายพร้อมที่สุด เพื่อสร้างสรรค์ผลงานในจังหวะที่สอดคล้องกับความเป็นตัวตน และเทคโนโลยีที่พวกเขามีอยู่ในมืออย่างลงตัวที่สุดนั่นเอง